ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำเปรียบเทียบนะครับ ก่อนซื้อ iPad Air 5 นะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็คือ iPad Air 4 iPad Air 5 แล้วก็ iPad Pro 11 นะครับ ก็ได้ไปดูราคามานะครับ ก็เป็นอะไรที่สามารถมาเปรียบเทียบได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ iPad Pro 11 นี่ตัวใหม่นี่เป็นราคามือ 2 นะครับ เดี๋ยวมาฟังครับว่าสเปค แล้วก็ราคามีอะไรที่แตกต่างกันครับ ครับผมขอเริ่มจากขนาดหน้าจอเลยนะครับ iPad Air 4 และ iPad Air 5 นะครับ iPad Pro 11 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 500 nit เท่ากันนะครับ ความสว่างครับในส่วนของชิปนะครับ iPad Air 4 ใช้ชิป A14 Bionic นะครับ iPad Air 5 ใช้ชิป M1 iPad Pro ใช้ชิป M1 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ CPU 8 core กราฟิก 8 core เช่นเดียวกันนะครับ ครับในส่วนของระบบ Wi-Fi นะครับ iPad Air 4 4G นะครับ iPad Air 5 และ iPad Pro 5G นะครับ ตัวใหม่นะครับ หน่วยความจำเริ่มต้นนะครับ iPad Air 4 และ iPad Air 5 นะครับ 64 จิกนะครับ iPad Pro 128 จิก กล้องหน้านะครับ iPad Air 4 7 ล้านพิกเซลนะครับ iPad Air 5 12 ล้านพิกเซล iPad Pro 12 ล้านพิกเซล ตัวนี้มี Ultra Wide ให้ด้วยนะครับ สามารถซูม Optical 2 เท่านะฮะ ดีกว่า iPad Air 5 ครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ ถ่ายเป็นแบบ 1080p แต่ตัวนี้นะ frame rate นะครับ ของ iPad Air 4 ได้ 60 frame rate แต่ในส่วนของ iPad Air 5 และ iPad Pro นะครับ มี 25 frame rate 30 frame rate และ 60 frame rate ครับ ในส่วนของน้ำหนักนะ iPad Air 4 หนักอยู่ที่ 458 กรัม iPad Air 5 461 กรัม iPad Pro 466 กรัม ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าใส่เคสไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับเคสแล้วครับ น้ำหนักนะครับที่ใส่เข้ามาครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ก็ใช้ USB-C เหมือนกันนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ iPad Pro ใช้พอร์ต Thunderbolt นะครับทำให้ส่งข้อมูลได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ กว่า iPad Air 4 และ Air 5 นะครับ ในส่วนของการเข้าระบบนะครับ ตัว iPad Air 4 และ Air 5 เป็นแบบ Touch ID นะครับ iPad Pro ใช้เป็นแบบ Face ID นะฮะ ในส่วนของปากกานะครับ ใช้ Apple Pencil 2 เหมือนกันทั้ง 3 รุ่น และ Magic Keyboard เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นครับ ครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ มาดูในส่วนของราคานะครับ iPad Air 4 นะครับ ราคามือ 1 อยู่ที่ 19,900 มือ 2 อยู่ที่ 14,900 บาทครับ iPad Air 5 นะครับ เปิดตัวมาใหม่อยู่ที่ 29,000 นะครับ และในส่วนของ iPad Pro ผมจะบอกเฉพาะแค่ ราคามือ 2 นะครับ อยู่ที่นะครับ ราคาอยู่ที่ 22,900 ถึง 24,900 บาทครับ ไปดูในร้านหลาย ๆ ร้านมานะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะฮะก็ไปหาดูได้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครอยากได้เครื่องใหม่ครับ ผมก็แนะนำ iPad Air 5 นะครับ แต่ใครอยากได้เครื่องที่เหนือกว่า iPad Air 5 ก็แนะนำ iPad Pro Gen 3 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ M1 ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าไปดูมาราคาใกล้เคียงกันนะครับ ก็เลยมาแนะนำแล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพื่อจะตัดสินใจ เอ้ย กระโดดเอา iPad Pro ไปเลย เพราะจอใหญ่กว่า สเปคดีกว่า หน่วยความจำเริ่มต้นเยอะกว่า 128 จิกนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อ ได้ร้านที่ราคาถูกกว่าที่ผมบอก หรืออาจจะราคาแพงแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกซื้อ iPad Air 5 นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า